สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่น Tower ปุ่มโทนอย่างธรรมดานะ มันก็จะไม่มีอะไรต่อหลังเลย อย่างแรกเลยเราเข้าร่วมกลุ่มไปแล้วเราก็จะได้ของ ของฟรี นี่ ของฟรี แต่มันจะไม่มีอะไรเลย เป้าหมายที่เราจะมาเล่นคือไม่ใช่อันนี้ เราจะมาเล่น เพื่อมาเล่นเหรอ เราจะมาเล่นอันนี้เป้าหมายของเรา อันนี้คือเป้าหมายของเรา ที่เราจะมาเล่นวันนี้ไม่ใช่อันนั้น นี่ อันนี้เลย จะมาดูก่อน ถ้าเราเข้าร่วมกลุ่มแล้วเราก็จะสามารถ เข้าร่วมกลุ่มแต่ไม่ต้องกดอะไรก็ได้ เราจะสามารถไปเหยียบปุ่มอันนี้ได้แล้วเราก็จะถูก teleport ขึ้นมาข้างบน แล้วมี trick ในการสอน ให้เวลาแบบ เฮ้ย เก่งปะ ว่าแล้วอีเจเจนี่ ไม่แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคนที่แบบเคยเล่นแบบนี้ก็ บางคนที่เห็นแล้วก็มาดูอาจจะรู้ว่าเล่นเก่ง อาจจะรู้ว่าผมเล่นเก่งคือเล่นเก่งจริงๆ เล่นจริงแบบเล่นจริงๆเลยอะ เล่น Tower จริงๆเก่ง แป๊บนึงนะขอเพิ่มแสงหน่อย แล้วอีกอย่างที่บ้านผมฝนตกก็ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าได้ยินเสียงฝน ฝนน่ะ ไม่เป็นไร เขาเขาจะแก้คนอื่นไอ้นี่ เออ แสงแสบตาดีนักใช่ไหม แกล้งคนอื่นดีนักแนะนำว่าให้เปิดเมิดเครื่องเครื่องบิน ถ้า ถ้าไม่ถ้ามันไม่ แนะนำว่าถ้า ถ้ามันไม่ขยับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะบอกให้ เดี๋ยวเลือกเน็ตก่อนใช้เน็ตอะไรดี อันนี้ดีกว่า อันนี้คือไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้วแต่ที่รู้ๆก็คือเขาไม่อยู่ข้างบน แต่แต่ก็ pro player แหละ ดูดีๆจะถ้าถ้าสังเกตดีๆนะผมจะไม่ค่อยเล่น tower เพราะว่าว่าแบบมันหัวร้อนอะแล้วมันจะชอบมีคนมาแกล้งใช่ไหม ทุก ทุกคนอาจจะเคยโดนประสบการณ์ที่แบบโดนคนแกล้งโดนคนนิสัยไม่ดีแบบตรงเนี้ยอย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ย โดนคนแกล้ง อะไร ตรงนี้มันก็ไปได้ ไม่ต้อง มาอีก อะไรเพื่อน มันชอบแอบทุกคน ถ้าเห็นว่าคนที่แบบมันจะชอบแกล้งเพื่อนเพื่อนมันจะชอบแอบนะ คนที่ชอบแกล้งเพื่อนเพื่อนจะชอบแอบ แต่แต่แน่ใจได้ถ้าเจอผมในเกมคือตัวจริงจะมีตรงนี้นะ นี่ ซึ่ง ไอ ดี ผมโดนแบน ไอ ดี จะเปลี่ยนจะชื่อว่า S P R U N K I เก้าศูนย์เจ็ดแปด เพราะว่า ไอ ดี เก่าจะเป็น เก้าศูนย์หกแปด และ ไอ ดี เก่าก็จะชื่อสปังกี้เก่ากว่านี้เก่ากว่านี้ก็ ไอ ดี เก่ากว่า เก้าศูนย์หกแปด เก้าศูนย์หกแปด ก็จะเป็น ไอ ดี ที่ชื่อว่าสปังกี้คือเปลี่ยนชื่อมา หนึ่งรอบแล้ว เรื่องจริงแล้วทุกคน เปลี่ยนชื่อจริงๆ มันถ้าทุกคนไม่รู้เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเปลี่ยนชื่อยังไงครับ ตรงนี้ก็จะยากนิดนึงถ้าไม่ให้นะนะ ก็คือสีม่วงมันจะยาก อันนี้คือจะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไลฟ์สดได้หรือเปล่าถ้ามีคนอนุญาตให้ไลฟ์สดก็เดี๋ยวอาจจะไลฟ์แต่ไม่แต่ไม่ไม่น่าจะไลฟ์ได้ครบหนึ่งชั่วโมงนะไม่เกินหนึ่งอาจจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าไลฟ์เพลินไปหน่อยก็ อาจจะนะอาจจะเกิน คนที่มาดูตอนตอนแรกก็ได้โปรดอย่ามาอย่าเหนื่อย มันจะชอบหมุนเองบางเครื่องมันจะชอบหมุนเองแบบนั้นเห็นไหม ขอโทษนะครับจริงเนี่ย คือมัน ใช้มันใช้สมาธิจริงๆอ่ะ มันต้องใช้สมาธิในการเล่นอ่ะ ไม่งั้นคนคนอื่นจะสา จะสามารถแบบ เราอาจจะไม่มีสมาธิแล้วเราก็อาจจะกระโดดตกได้นะ คืออันนี้เรื่องจริงนะ เราอาจจะไม่มีสมาธิในเกมแล้วเราก็อาจจะตกได้ แต่ map Slap Tower นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้คือ Slap Tower สอง มันก็จะชอบมีคนแกล้งกันตรงเนี้ย แต่เราจะไม่แกล้ง เราจะละเว้นการแกล้งทุกอย่าง เพราะว่าเราไม่แกล้งคนอยู่แล้ว เราไม่ชอบแกล้งคน เพราะว่าถ้า ถ้าเขาโดนแกล้ง ถ้าเราโดนแกล้งแล้วเขาโดนแกล้งกลับ เขาจะไม่ เขาจะไม่ชอบ ก็จะจบมันเพียงเท่านี้นะครับ